ต่อไปครับที่ในหัวข้อนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาสร้างงานด้วยกันแบบง่ายๆกันนะครับ ในที่นี้ผมก็ใช้อุปกรณ์ที่มันสำเร็จรูปทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาสร้างด้วยกันดูนะครับ เพื่อที่จะให้รู้ระบบการทำงานของตัว Illustrator นะครับ ปิดไปก่อนเลยครับ จากนั้นครับมาที่เมนูไฟล์แล้วก็เลือกที่ New ครับ ท่านใช้ Control แล้วก็ตัว N ที่คีย์บอร์ดก็ได้นะครับ เพื่อจะสร้าง New Document ขึ้นมานะครับ New Document นั้นตั้งชื่อครับ ผมจะสร้างเป็น Test นะครับ แล้วก็ Profile นะครับ ประเภทของ Artboard เดี๋ยวเราสร้างขึ้นมาเองดีกว่า ผมใช้จำนวน 1 แผ่นนะครับ แล้วก็ความกว้างกับความสูงเนี่ยผมให้เป็น5คูณ7แล้วกัน เพราะว่าจะทำเป็นลักษณะของแนวตั้งนะครับ เลือก ตัวของการวางนั้นให้เป็นลักษณะของ Portrait นะครับ แนวตั้ง แล้วก็ที่ Unit นั้นนะครับ เลือกหน่วยให้เป็นนิ้วนะครับ จะได้ง่ายกว่านะครับ บางทีถ้าเลือกเป็น Picas หรือว่าเลือกเป็นพิกเซลเราอาจจะไม่ทราบถึงขนาดที่แท้จริงนะครับ เลือกหน่วยวัดเป็นเซนติเมตรมิลลิเมตรหรือว่านิ้วดีกว่า แล้วก็ที่ Advanced ครับ ปรับนิดนึงนะครับ ถ้า default ของท่านถูกเปลี่ยนเป็น High อยู่ที่ 300 ppi นั้นก็เปลี่ยนเป็น 72 ก็พอแล้วนะครับ แล้วก็ Preview Mode ยังเลือกที่ default อยู่เหมือนเดิม นะครับ จากนั้นก็โอเค เราก็จะได้พื้นที่ในการทำงานขึ้นมานะครับ เดี๋ยวตัวไหนที่ท่านยังไม่มีเดี๋ยวผมปิดไปก่อนนะครับ จะได้ทำพร้อมกันได้ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวผมจะลงสีพื้นครับให้กับตัวของงานก่อน ตัวนี้เป็นพื้นที่การทำงานใช่ไหมครับ การลงสีพื้นผมลงเป็นแบบ Object หรือว่าลงแบบเต็มหน้ากระดาษเลยนะครับ เลือกสีก่อนนะครับ ผมใช้สีตัวนี้แล้วกันนะครับ ผมเปิด panel ที่เป็น swatches ขึ้นมาที่มันมีสีสำเร็จรูปนะครับ ปึ๊บนะฮะ จากนั้นผมเลื่อนเมาส์ครับไปบริเวณที่เป็นขอบด้านบน แล้วก็ลากออกมา ถ้าเราเลือกแบบนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าท่านลากเกินออกมาเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ สีมันก็จะระบายเกินแบบนั้นแหละ แต่พอจะปริ้นจริงๆ หรือว่าเอาไปใช้งานจริงๆ มันก็จะอยู่ในพื้นที่ artboard เท่านั้น นะครับ แล้วก็ปล่อย ตรงนี้ไม่มีสีปรากฏขึ้นมานะครับ เพราะว่าผลที่ได้คือมันเป็นการสลับสีระหว่าง stroke กับตัว fill ใช่ไหมครับ ก็สลับกันก็จะได้สีมาแล้ว นะครับ จากนั้นนะครับผม cancel ก่อนนะครับ แล้วก็คลิกที่ selection นะครับ เพื่อที่จะยกเลิกการเลือกนะครับ สิ่งที่ทำต่อครับ ผมจะเปิดเอา object นะครับ ที่เป็น symbol ที่มันสำเร็จรูปแล้วไม่ต้องสร้างขึ้นมาเองครับ ชื่อว่า symbol ตรงนี้ครับ 1 ครั้งปุ๊บคลิกเข้าไป และผมไปเลือกเอาบ้านสักหลังหนึ่งนะครับ มันจะอยู่ในหัวข้อของ logo elements นะครับ จริงๆ ท่านลองเอาลักษณะของภาพรูปแบบอื่นมาใช้งานก็ได้นะครับ ผมก็คลิก 1 ครั้งปุ๊บ พอคลิกเสร็จแล้วนะครับ ในหน้าต่างที่เป็น logo element ตรงนี้มันเป็นหน้าต่างย่อยใช่ไหมครับ มันก็จะเอาตัวโลโก้หลักๆนะครับ มาใส่ในหน้าต่างที่เป็น symbol ตัวนี้มันจะถูกเปิดอยู่ตลอดเวลา นะครับ จากนั้นผมก็ลากออกมาครับ คลิกแล้วก็ลากวาง แล้วก็ขยายนะครับ ใช้ปุ่ม Shift เพื่อที่จะรักษาอัตราส่วนทั้งสองด้านครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ใช้ปุ่ม Shift โอเค แล้วก็ปรับตำแหน่งสักนิดนึง จากนั้นสิ่งที่จะทำต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ลวดลายด้านบนสักนิดนึงผ่านการใช้ Paintbrush นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง นะฮะ แล้วก็คลิกลากแล้วปึ๊บ แบบนี้ นะไปท่าน อ้าว แบบนี้ก็ดูเลอะเทอะนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนหัวแปรงทีหลังนะครับ ตรงนี้เรายังไม่ได้เปลี่ยนหัวแปรงหรือว่า brush นะครับ ผมคลิกที่ตัวของ brush ตรงนี้ครับ จากนั้นครับก็เลือกที่เป็น ส่วนของ decorative แล้วกันครับ เลือกที่ scatter 1 ครั้ง แล้วก็คลิกครับปึ๊บ นะฮะ เราก็จะได้ตัวของ brush มาใช้ในการทำงาน จากนั้นผมใช้ selection tool ครับ แล้วก็คลิกที่ตัว brush ที่เราได้ระบายลงไปเมื่อกี้ แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบ แค่นี้เองนะครับ มันก็จะเปลี่ยนแปลงไป ปรับตำแหน่งสักนิดนึงครับ ขยายใหญ่ได้นะครับ หรือว่าจะยืดให้ยาวมากขึ้นได้ โอเค เดี๋ยวมันจะเหลื่อมกันนิดนึงครับ ทีนี้ครับ เสร็จ 2-3 ส่วนแล้วนะครับ ต่อไปใช้ text ครับ ก็คือคลิกที่เครื่องมือ Type เพื่อที่จะเขียนตัวอักษรนะครับปึ๊บ 1 อัน ใช้ Type Tool ปกตินะครับ แล้วก็คลิกลงไปบนพื้นที่ว่าง ถ้าเราเขียนตอนนี้นะครับ สิ่งที่ท่านเห็นก็คือ สีที่ได้มันจะเป็นสีอะไรครับ เป็นสีฟ้า ดังนั้นท่านจะเขียนก่อนแล้วเปลี่ยนสี หรือจะเลือกเปลี่ยนสีก่อน ปึ๊บนะครับ แล้วก็ค่อยเขียนก็ได้ครับแล้วแต่ นะครับ ก็คลิกลงไปบนพื้นที่ครับ แล้วก็พิมพ์ตัวอักษรได้เลยครับ จากนั้นเปลี่ยนเครื่องมือมาเป็น selection นะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องสีถ้ามันยังไม่เปลี่ยนไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนทีหลังก็ได้นะครับ โอเค ทีนี้ก็เป็นขั้นตอนของการ เปลี่ยนสีแล้วก็เปลี่ยนประเภทของฟอนต์ที่เป็นตัวอักษรนะครับ ก็เลือกประเภทได้นะครับ ตามที่ต้องการ จากนั้นนะครับก็เลือกสีใหม่ครับเมื่อกี้สลับสีนะครับ ผมเปลี่ยนสี พื้นนะครับ ให้เป็นสีชมพูนะครับ แล้วก็สีขอบนั้นเปลี่ยนให้เป็นสีดำนะครับ ปึ๊บใช้ swatches แค่นี้เองนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับงานนะครับ ที่เราได้สร้างขึ้นมา อันนี้เอาแบบง่ายๆครับ จะได้รู้ถึง process การทำงาน แล้วก็ที่เหลือท่านก็เซฟครับ คลิกที่ไฟล์แล้วก็ save as หรือว่า save ก็ได้ ในกรณีที่ตั้งชื่อแล้วครับ ท่านจะเห็นว่ามันเป็น test แล้วก็ข้างหลังมันจะมีตัวเหมือน รูปดาวหรือว่า star อยู่นะครับ หมายความว่ามีการทำงานแต่ว่ายังไม่ได้เซฟนะครับ ท่านก็เลือกที่ไฟล์แล้วก็เซฟทับไปได้ หรือต้องการจะเซฟไว้ที่ใหม่ก็เลือก save as นะครับ ตรงนี้ผมเปลี่ยนเป็น test 2นะฮะ แล้วก็คลิกที่เซฟได้เลย จะปรากฏหน้าต่างขึ้นมาอีกหน้าต่างนึงครับ เพื่อที่จะให้เรายืนยันแล้วก็ปรับรายละเอียดได้อีกเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ผมโอเคไปเลยนะครับ 1 ครั้ง เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างงานนะครับที่เราได้สร้างขึ้นมาครับ ฟืบอยู่ในนี้นะครับ test 2นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองปิดงานก่อนครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง test 2นะครับ ผมใช้วิธีลากแล้ววางในโปรแกรมนะครับ อันนี้ก็เป็นงานที่เราได้สร้างขึ้นมาครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ